ากติดตามเชียร์กีฬาเรือพายแล้วก็ทัพนักกีฬาไทยในศึก กีฬาโอลิมปิก ปารีส 2024 ครับผม
คุณเปรมณัฏฐ์ตั้งเป้าหมายกับโอลิมปิกครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
อย่างน้อยๆก็ต้องเข้ารอบ quarter final ให้ได้ครับรอบ 24 คนให้ได้ก่อนครับถ้า เป็นไปได้อยากทำลายสถิติตัวเองฮะ แล้วก็อยาก ทำเวลาให้ต่ำกว่า 7 นาทีครับผม ช่วยติดตามเชียร์เลยครับ
วันนี้เราอยู่กับคุณเปรมณัฏฐ์ วัฒนานุสิทธิ์นักกีฬาเรือพายหนึ่งเดียวของไทยค่ะที่คว้าตั๋วไปลุยศึกโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสประเภทเรือกรรเชียง1คนพายคู่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทางสำนักข่าวไทยนะคะทราบว่าตอนนี้เก็บตัวอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ ใช่ครับตอนนี้อยู่ประเทศลิทัวเนียครับผม
ค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้มาเล่าถึงการเตรียมตัวให้ฟังนะคะแต่ว่าอย่างแรกอะอยากทราบก่อนว่า เริ่มฝึกเรือพายตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วก็ทำไมถึงสนใจกีฬาประเภทนี้คะ
ผมเริ่มฝึกตั้งแต่อายุ13แต่จริงๆอ่ะไม่ได้รู้จักกีฬาเรือพายมาก่อน
อืม
คือตอนนั้นอ่ะเป็นเด็กอ้วน อยากออกกำลังกายเฉยๆแล้วไปวิ่งสวนสาธารณะฮะมันมีอ่างเก็บน้ำอยู่รอบสวนสาธารณะแล้วผมก็เห็นเขาพายเรือเนี่ยแล้วผมก็เฮ้ยเรืออะไรมันแปลกดี
อืม
ก็เลยไปนั่งรอดูอ่ะไปดูเอ้าเพื่อนเรานี่นา
อืม
เพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันนะฮะแต่อยู่คนละห้องอีกวันหนึ่งก็เลยไปถามเขาว่า กีฬาอะไรอ่ะอยากลองเล่นด้วยอ่ะอีกวันมาเริ่มฝึกเลยได้ไหม เพื่อนก็เลยบอกมาสิเพราะว่าโค้ชต้องการคนพอดีเลยอยากปั้นเด็กอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็เลยเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้น
คิดไหมคะว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
ไม่ครับอยากไปสนุกเฉยๆ
สัญญา
อยากเล่นกับเพื่อนเฉยๆอยากไปกับเพื่อนนะฮะได้ไปแข่งแบบจะมีแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยแข่ง กีฬาแห่งชาติอะไรเงี้ยฮะตอนเป็นเด็กก็ได้ไปกับกลุ่มเพื่อนไปต่างจังหวัดไปสนุกเนี่ยผมก็
ค่ะ
happy แล้วตอนนั้นอ่ะคิดแค่นั้น
ค่ะแล้วครอบครัวว่าอย่างไรบ้างคะที่มา
ครอบครัวไม่
สนใจกีฬาเรือพายเป็นจริงเป็นจังเลย ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ ตอนแรกจะบอกว่าสนับสนุนไหมก็ไม่เขาอยากให้เรียนมากกว่าแต่ช่วงนั้นคือเริ่มถ้าจะเริ่มจริงจังอยากติดทีมชาติแล้วอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเพื่อนติดทีมชาติมาก่อนที่อยู่ในชมรมเดียวกัน แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากติดทีมชาติไปคัดรอบแรกคือไปคัดแล้วแหละโค้ชเขาก็เออมาลองเก็บตัวดูสิ
ค่ะ
ทางครอบครัวก็บอกว่า เรียนเรียนก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอมาอีกปีหนึ่งเปิดคัดอีกรอบหนึ่งผมก็เลยบอกว่า ไม่ละรอบนี้จะไป หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรเขาก็ให้เราไปก็ได้ครับ
ค่ะเส้นทางจากวันนั้นจนถึงมา ประสบความสำเร็จที่คว้าตั๋วไปโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ นานไหมคะคุณเปรมณัฏฐ์ผ่านอะไรมาบ้างค่ะ
ประมาณ8 ปีฮะ ผมติดทีมชาติครั้งแรกตอนปี 2014 ไปแข่ง เอเชียนเกมฮะหลังจากนั้นมันเป็นปี 2015 ต้องไป qualify โอลิมปิกใช่ไหมฮะครั้งแรกที่ริโอ คือตอนนั้นเราก็เพิ่งติดทีมชาติเราประสบการณ์ยังน้อยในเวทีนานาชาตินะฮะแล้วก็รายการที่เราไปก็ค่อนข้างยากก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกก็ไม่คิดว่า จะติดอะไรอยู่แล้วแค่ได้เป็นประสบการณ์ แต่เพื่อนผมก็ได้ไปโอลิมปิกครั้งนั้นเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออโอลิมปิกมันยิ่งใหญ่แฮะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราต้องลองไปบ้างแล้วล่ะ ก็เลยมาเตรียมตัวคัดโอลิมปิกที่โตเกียว 2020 ฮะ คือช่วงนั้นก็จะเป็นมันก็จะตรงกับช่วงโควิดพอดีแล้วเรามาเก็บตัวที่ประเทศเยอรมันนะฮะ แล้วสนามที่จะ qualify อ่ะที่ qualify ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเรารู้สึกว่า เออมันคงก็จะเข้าทางกันหมดอะเพราะว่าเรามีเรือใหม่ซ้อมอยู่ที่นี้เราเอาเรือไปแข่งได้ด้วยอะไรเงี้ยฮะ ก็น่าจะได้คัด แต่พอ2 สัปดาห์ก่อนจะไปคัดเขาประกาศยกเลิกเพราะโควิดก็ต้องบินกลับประเทศไทยมา แล้ว พอบินกลับมาประเทศไทยก็เราก็ไม่รู้ฮะเราต้องซ้อมตลอด แต่ก่อนหน้าเนี้ยผมมีอาการเจ็บสะโพกเรื้อรัง
ค่ะ
พอกลับไปอยู่บ้านเรื่อยๆซ้อมแล้วไม่ ได้ทำกายภาพอะไรต่อเนื่องอะฮะ ก็เลยมีอาการ ที่บาดเจ็บเรื้อรังอะเจ็บขึ้นมามากแล้วจนเจ็บจนทนไม่ไหวอะฮะเดินไม่ได้ก็เลยต้องผ่าตัดสะโพก ก็เลยทำให้หายไม่ทัน qualify ที่โตเกียวครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ พอพักฟื้นประมาณ3 เดือนแล้วก็6 เดือนก็เริ่มซ้อมหนักขึ้นได้เรื่อยๆฮะก็เลยเตรียมตัวที่จะอ่ะ ก็เลยเตรียมตัวที่จะแบบ ไปอีกสักรอบนึงต้องไปให้ได้ก็เลยเตรียมตัวมา qualify ที่ปารีสเนี่ยครับ
ตอนนี้การเก็บตัวอยู่ที่ประเทศลิทัวเนีย
ครับผม
ซ้อมหนักไหมคะ แล้วก็ทางโค้ชเนี่ยได้เน้นย้ำอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะเน้นย้ำเรื่องเทคนิคครับแล้วก็เรื่องการซ้อมหนักไหมผมว่ามันก็ช่วงอาทิตย์เนี่ยฮะจะหนักแต่อาทิตย์หน้าก่อนจะเดินทางเข้าไปที่ปารีสนะฮะก็น่าจะเริ่มเบาแล้วแต่ช่วงมาอยู่ที่ลิทัวเนียฮะจะเป็นซ้อมวัน
ค่ะ
ซ้อมวันครึ่งพักครึ่งวันซ้อมวันครึ่งพักครึ่งวันไปเนี่ยเรื่อยๆเป็นบล็อกๆไปอะฮะ
ค่ะ
ก็เลยมันก็จะมีช่วงหนักหนักบ้างแล้วก็จะมีผ่อนเบาประมาณสักครึ่งวันแล้วที่เหลือก็หนักหนักเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็ที่มาเก็บตัวที่เนี่ยครับคลื่นลมค่อนข้างแรงครับมาพายเรือมาอะไรเงี้ยคลื่นลมมาจากทุกทิศเลยเดาไม่ได้เพราะว่า
อืม
เหมือนที่สนามที่ปารีสนะฮะเป็นสนามที่ลมคลื่นลมแรงครับก็เลยมาฝึกก่อน
ค่ะ อืม
เพราะเรือประเภทเนี่ยฮะปกติถ้าพายฮะนักกีฬาจะชอบน้ำเรียบๆมากกว่าเพราะว่าเรือมันค่อนข้างเล็ก
ค่ะ อืม
แล้วถ้ามีคลื่นมาฮะแค่คลื่นนิดหน่อยมันก็พายยากแล้วครับก็เลยต้องมาฝึกกับคลื่นให้มันชินครับผม
ค่ะ ค่ะคุณเปรมณัฏฐ์ตั้งเป้าหมายกับโอลิมปิกครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ อย่างน้อยๆก็ต้องเข้ารอบ quarter final ให้ได้ครับรอบ 24 คน รอบ 24 คนให้ได้ก่อนครับแล้วก็อยากถ้า เป็นไปได้อยากทำลายสถิติตัวเองฮะ แล้วก็อยาก ทำเวลาให้ต่ำกว่า 7 นาทีครับผม
ค่ะ คิดว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเองเดินทางมาถึงวันนี้นี่คืออะไรคะ
ก็น่าจะเป็นความ มีวินัยครับแล้วก็พยายาม สองอย่างนี่แหละครับ
ค่ะ
พรสวรรค์ไม่เป็นไรเราแค่ มีวินัยพยายามแล้วก็เขาจะเรียกว่าอะไรดี คงเส้นคงวาหรือเปล่าทำไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่หยุดเดินจะช้าจะเร็วแต่ไม่หยุดเดินเราทำไปเรื่อยๆ
ค่ะมีอะไรอยากฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยเชิญเลยค่ะ
ก็อยากฝากติดตามเชียร์ครับผม กีฬาเรือพายแล้วก็ทัพนักกีฬาไทยในศึก กีฬาโอลิมปิก ปารีส 2024 ครับผม ช่วยติดตามเชียร์ด้วยครับ